เพราะวันนี้ไปดูบก.เสถียรจาก พี พี ที วี ค่ะบก.เสถียรบอกว่าเฮ้งแฉเอกนัฏ บก.เสถียรจาก พี พี ที วี เนี่ยเขานั่งดูรายการของพี่ดนัยเขาจับประเด็นเลยเอาขึ้นมาขึ้นโพสต์เลยว่าเฮ้งแฉเอกนัฏพยายามขอดีลล้มพีระพันธุ์เพื่อขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเอง
ด้านในอ่า
เฮ้งคือตัวเองเนี่ยรับไม่ได้แล้วก็แฮชแท็กจากเจาะลึกทั่วไทยบก.เบอร์หนึ่งของ พี พี ที วี จับประเด็นนี้ออกมาใครเสีย
อืม เอกนัฏอะสิ
เอกนัฏเลยดิ
อ่า
เอกนัฏเลยดิ
แล้วดูดูสุชาติก็ดูแบบโอ้โหผมรับไม่ได้เลยนะทำแบบเนี้ย
เออใช่ไหมจะดูอ่ะจะดูอ่ะ
<laughs> แล้วฟังไหมผมผมได้ฟังย้อนหลัง
อ่าอ่ามันยังไงนะ
นะเออฟังย้อนหลัง คือเอาจริงๆคุณสุชาติก็ไม่ได้ฟังจากขิงเอง นะเอ่อไม่ได้คุยกับคุณขิงนะคุณสุชาติบอกว่า
อ่าอ่า
เพื่อนสสโทรมาเล่าให้ฟังว่าคุณเอกนัฏโทรหาเพื่อนสสเนี่ยในกอในขอเนี่ยเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วเพื่อนเพื่อนสสคนนี้ก็มาเล่าให้สุชาติฟัง คือเป็นข้อมูลชั้นสองอะ
และ แต่สุชาติก็ไปเล่าให้พี่ดนัยฟัง
อะไรประมาณอย่างนั้น
เอ้า
นะ
พี่เฮงไม่ได้ฟังจากหูพี่เฮงเองแล้วพี่เฮงไปเล่าให้พี่ดนัยฟังได้ยังไงอะ
เออ นะทีนี้คนเนี่ยคือคือเมื่อเช้าเนี่ยผมก็สรุปไปแล้วว่า
คนดูเยอะอะ
ใช่คือ
คิดดูว่าอันนี้พี่เลือกจากบกอ่ะบกยังจับประเด็นนี้เลย
เออ คือเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเป็นธรรมกับคุณเอกนัฏว่า
ค่ะ
พูดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหมเออเพราะว่าอะไรเพราะคุณสุชาติเองก็ไม่ได้ฟังกับเอ่อเสียงของคุณเอกนัฏเองด้วยตัวเอง
เออ ใช
เขาเล่าว่าประมาณเขาเล่าว่าเป็นแต่เขาเล่าว่าที่ว่าเนี่ย
่ ใช
อ่าแก่บอกว่าเป็นสสเป็นเพื่อนสสคนหนึ่งอืม
ใช่ แล้วจริงๆเขาเล่าว่าเนี่ยระดับคุณสุชาติชมกลิ่นไม่ควรที่จะเอามาคุยกับคุณดนัยเนาะ
อืม
จนกระทั่งบก.ช่องอื่นหยิบเอาไปอ่ะ
อืมอืม
ทีนี้ปรากฏว่า คือ วันนี้เนี่ยทุกสำนักข่าวเลยค่ะเขาก็หยิบประเด็นนี้ออกไปอย่าว่าแต่ พี พี ที วี โดยคุณเสถียรเลยมติชนยังออกมาพาดอย่างนี้เลยว่า
อืม
สุชาติแฉขิงต่อสายล้มพีระพันธุ์ตั้งชุดสุดซอยมีคนตามเก็บยันยี่สิบเอ็ดชื่อสสของจริงอ่าอะไรของจริงแต่ชุมพรบอกว่าไม่จริง เพราะนั้นตอนนี้ฉันพุ่งเป้าที่สามคนของชุมพรละพี่น้องชุมพรช่วยตอบฉันด้วยนะว่าจริงหรือไม่จริงเขาบอกว่า
อืม
วันนี้เนี่ยนะคะคุณสุชาติเนี่ยให้สัมภาษณ์พี่ดนัยเมื่อเช้านี้ โดยพูดถึงเรื่องว่าไม่รับสายนายเอกนัฏ คุณสุชาติบอกว่าเป็นสายที่เข้ามาเมื่อวันอังคารที่สามมิยอ เราได้เห็นภาพแรกในวันไหนนะภาพหมู่ภาพแรกวันอะไร
เอ่อวันวันประชุมสภาวันสุดท้ายสามสิบเอ็ดเอ่อวันศุกร์สามสิบเอ็ดพฤษภา
วันศุกร์วันศุกร์ คืนนั้นภาพนั้นก็หลุดมาถึงมือผู้ผู้บริหารของพรรคแล้ว
อืม
คืนนั้นมีใครโทรหาคุณสุชาติไหมคะ คืนนั้นมีใครโทรหายี่สิบเอ็ดคนไหมคะ เสาร์มีไหมคะอาทิตย์มีไหมคะจันทร์มีไหมคะ
อืม
อ่าอังคารเมื่อวานนี้มีไหมคะ วันนี้มีไหมคะเมื่อเช้านี้หลังจากจากหลังจากวางสายจากคุณดนัยเนี่ย มีคนโทรศัพท์หาคุณสุชาติไหมคะ
อืม
คุณชาติไม่ตอบก็ได้นะแต่ความจริงมันจะอยู่ในเครื่องโทรศัพท์คุณมันเขียนว่า miss call มันเขียนว่า miss call <laughs> ดังนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกสายที่เข้ามาวันอังคารเนี่ยโทรมาจริงแต่ว่าตอนแรกเนี่ยมาคือว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไกลแล้วก็เลยงงว่าเราสามารถคุยกับคนแบบนี้ได้หรือไม่
อืม
คุณเรียกเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาพรรคของคุณว่าคนแบบนี้ คนแบบนี้ได้หรือไม่ ข้อแรกคือคุณสุชาติก็แจกแจงให้กับคุณดนัยฟังว่า ไม่ไว้ใจใคร คิดว่าเจอสัมภาษณ์ตั้งแต่ที่สนามหลวงวันนั้นก็บอกแล้วว่าจากกันด้วยดีเราไม่มีอะไรกันเราอยู่ได้ก็อยู่ไม่อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ปล่อยเราออกมาไม่ต้องปล่อยให้คุณสุชาติลาออกได้เองเลยนะคะเออ อย่าลืมว่าต้องย้อนหลังกลับไปว่าวันที่ตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคมาจากใครเราก็รู้ระวังตัวใครมาเราก็รู้ผมก็ไม่อยากพูดย้อนกลับไปในอดีตเพราะมันเป็นเรื่องภายในบ้านมันควรจะจบในบ้านไม่ใช่มาพูดให้ประชาชนมีความรู้สึกว่านักการเมืองทะเลาะกันออกอากาศอายชาวบ้านบอกตรงๆอันนี้ยังไม่อายอีกแล้วฮะอันนี้ยังไม่ทะเลาะกันอีกแล้วฮะ
เออ
คุณสุชาติก็เลยบอกว่าที่ให้สัมภาษณ์เพราะต้องการแค่ข้อแก้ข้อกล่าวหาผมก็ลูกผู้ชายขอถามกลับว่าเลขาขิงโทรหาผมทำไมไปฟังคุณสุชาติค่ะ
คุณสุชาติผมขอ
ช้านิดนึง
สอบถามขอย้ำนิดหนึ่ง
เออ
คุณสุชาติยืนยันว่าครั้งหนึ่งคุณขิงเป็นคนพูดเอง เข้าชื่อกัน ปลดหัวหน้าพรรคดีกว่าใช่ไหมครับ
เพื่อนผมสสบอกว่า ท่านเลขาโทรมาหาเพื่อนรอบๆในกลุ่มผมเนี่ยหลายคนว่าให้ผมช่วยรับสายหน่อย
ว่า ฮะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าถ้ามันนี่ไม่ได้เราก็มาช่วยกันจับมือขับหัวหน้าพรรคออกเถอะ
อ๋อที่จะต่อสายมาคุยคือประเด็นนี้แต่ว่าไม่ได้คุยกับคุณขิงโดยตรงอืม
แล้วผมจะคุยได้ ผมจะคุยต่อทำไมอะพี่ถ้าผมรู้ประเด็นแค่วัตถุประสงค์นี่ผมจะคุยทำไมเพราะผมมาไกลแล้วผมบอกอย่างนี้อืม
อ๋ออ๋ออ๋อตกลงตกลงที่พยายามต่อสายเข้ามาคุยกับคุณสุชาติเพื่อเพื่อชวนขับหัวหน้าพรรคเหรอฮะ
เมื่อวันอังคารฮะวันอังคาร
เอองงเลยเนี่ย
งง
เออแต่ว่าเป็นคำบอกเล่าจากเพื่อนสสนะไม่ใช่จากคุณขิงโดยตรงถูกไหมอืม
เมื่อวันอังคาร ก็ผมไม่ได้รับสายฮะแต่เพื่อนสสบอกว่าเขาโทรมาขอเสียงถ้ามีการโหวตเนี่ยเพื่อจะขับหัวหน้าพรรคช่วยกันโหวตกันหน่อย
อืม อ๋
อ่ะโทรโทรมาขอ
แล้วให้ทีมช่วยลงมือด้วย
อขอเสียงถ้าให้ร่วมมือกันขับคุณพีระพันธุ์ว่างั้นเถอะจะขอเสียง
เสียง
แล้วผมถามว่าคุณคุณอมรรัตน์คุณดนัยว่า
หน่อยแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเป็นเอง
มันเป็นระหว่างเขาคนคนหนึ่งคนกับคนสองคนเนี่ย มันจะต้อง คือเขาเรียกอะไรพวกผมไม่เคยอัดเทปใครอ่ะถูกไหม
ครับครับ
อืม
พวกผมไม่เคยอัดเสียงโทรศัพท์ใครอ่ะมันทำให้มันมันมันไม่ใช่ลูกผู้ชายผมไม่เคยอัดเสียงใคร
ครับ ครับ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 
แต่ถ้าเกิดผมเป็นคนประเภทวางแผนดีๆพวกผมอัดเทปไปผมถามว่า มันก็มีอะไรยืนยันกันได้ถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้คุณสุชาติบอกว่าวันที่มีรูปกินข้าวกับกลุ่มชุมพรก็ชัดเจนว่าเกือบทุกคนมาร่วมอุดมการณ์กับคุณสุชาติแล้วมันจะเหลือใครล่ะคุณสุชาติยืนยันนะคะว่าชุมพรอยู่กับคุณสุชาติ แต่หนึ่งในสามชุมพรบอกว่าไม่ไม่เราไม่ได้ไป เรายังอยู่กับเลขาขิง
รวมไทยสร้างชาติอ่า
ถามว่ายี่สิบเอ็ดรายชื่อของจริงไหมคุณสุชาติบอกว่ายี่สิบเอ็ดสสยืนยันว่าเซ็นจริง เป็นสสโกหกไม่ได้คนที่บอกไม่เซ็นก็ต้องไปตอบคำถามกันเองกับสิบเอ็ด สิบแปดคน แล้วบอกว่าเซ็นรูปก็มีก็ต้องตอบคำถามในบ้านเราไม่ใช่บอกข้างนอกก็คือหมายถึงสามคนสามคนจากชุมพร
อ่า
ถ้าคุณจะไปไม่ไปคุณต้องไปตอบคนสิบแปดคนนี้เขาเองก็จับมือกันแล้วนี่อ่า
อ่า
ถามว่าทำไมสามในยี่สิบเอ็ดปฏิเสธทันควันคือชุมพร สุชาติบอกว่าแล้วรูปไปกินกาแฟล่ะ อ่าเอารูปกินกาแฟมา สุชาติใช้คำว่าเขามาหาผมนี่สามชุมพรเขามาหาผมพร้อมกันไหม
อืม
เขาก็รู้ว่ารูปออกสื่อ มากินข้าวอีกรอบวันที่หกที่เซ็นชื่อก็มีรูปว่าเขานั่งอยู่ด้วยก็กินข้าวด้วยจะปฏิเสธทำไมก็มีเหตุผลบางอย่างแหละแต่ไม่ก้าวล่วงและไม่บังคับใครกินข้าวก่อนในห้องญี่ปุ่นแล้วออกไปกินกาแฟข้างนอกอ่านะคะ
กาแฟ อ่า
คุณสุชาติบอกว่าพวกผมเป็นสส สามสิบหกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงอะไรบ้าง ทุกอย่างต้องผ่านเก้าอรหันต์บางคนสอบตกจะมาตัดสินใจแทนเราได้ยังไงแก้ข้อบังคับก็ไม่มีสสรู้และไอ้โครงสร้างแบบนี้อนาคตมันจะไปยังไง วันนี้คุณสุชาติย้ำค่ะเรามาอาศัยบ้านเขาอยู่วันนี้จะมาคล้องกุญแจไม่ให้เราออกและจะทำยังไงที่ผ่านมาเราสงบไปรอบนึงสุดท้ายก็เอาระเบียบพรรคมาขับเราออกได้จะได้ไปสร้างบ้านที่เราทำให้ประเทศ คุณสุชาติบอกที่ที่ที่มากล่าวหาว่ามาดีเบตกันไหมว่าไม่มีผลงานผมเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ต้องทำตอนตามรัฐมนตรีตอนโควิดผมเป็นว่าการทำทำงานเขียนหนังสือได้เป็นเล่มๆแต่ตอนนี้เขามีทีมอะไรอ้างว่ามีคนลงขันของปลอมทั้งนั้นชุดที่เขาตั้งชุดสุดซอยคือชุดอะไรอ้างว่าไปเหยียบตาปลากระทบใครภาพมันดูดีแต่รู้ไหมมันมีชุดสุดซอยและมีชุดตามเก็บอีกชุดหนึ่งเอ
อ้าวมีชุดตามเก็บด้วยเออคืออะไรวะเออ
อ เอ อสุชาติแฉ เข้าใจท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมว่าคุณสุชาติแฉแฉคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เออ
อ่า
คือมีชุดสุดซอยและมีชุดตามเก็บอีกชุดหนึ่ง
อืม
นักข่าวเลยถามว่า แสดงว่ามีชุดสุดซอยตีเมืองขึ้น แล้วมีคนตามเก็บหรือสุชาติบอกต่อไปมันจะออกมาหมดว่าอะไรเป็นอะไรไม่โทษใครแต่อีกไม่นานจะเห็นหมดทุกเรื่องเรามาพูดเรื่องในบ้านกันดีกว่าอย่าให้สังคมปวดหัวไปกับเราแต่นี่มาดิสเครดิตกันถามว่าชุดเก็บนี่เก็บอะไรคุณสุชาติบอกว่าเดี๋ยวรอคนถูกกระทำออกมาพูดดีกว่าผมไม่ได้ใส่ร้ายใครแต่นี่เป็นคนพื้นที่รับไม่ได้เขาก็มาด่าผมด้วย ถามว่าเมื่อมีการเปิดเผยภาพวันที่ หก มิถุนายนที่เซ็นชื่อ ยี่สิบเอ็ด สสได้หรือไม่ คือเปิดภาพที่เซ็นชื่อนะ
อืมอืม
คุณสุชาติบอกว่าเดี๋ยวคงมีออกมาวันนั้นเราถ่ายไว้ว่าทุกคนมีแนวคิดเดียวกัน สุดท้ายคืนนั้นทั้งคืนมีผู้ใหญ่ของพรรคโทรหา ยี่สิบเอ็ด สส ก็ถ่ายวิดีโอไว้ บางคนเป็นสสเขตไม่อยากออกตัว เขาเซ็นจริง ไม่งั้นเขาออกมาฟ้องผมแล้ว แถมยังมาโพสต์สนับสนุนหัวหน้า แถมยังมาบอกให้โพสต์สนับสนุนหัวหน้า ถามว่าสรุปว่าเลขาขิงโทรมาเมื่อไหร่กันแน่ คุณสุชาติโทรบอกว่าโทรมาเมื่อวันอังคารที่สามมิยอหลังจากมีรูปผมกินข้าวกินกาแฟกับกลุ่มชุมพร แต่เมื่ออังคารที่สิบมิยอ หลังยี่สิบเอ็ดสสลงชื่อแล้วไม่มีใครโทรมา ชื่อลงเมื่อวานออกเมื่อวานเออเอาโทรศัพท์ผมไปเช็คได้
อืม
สุชาติบอกว่าคืนวันที่เก้ามิยอ กลุ่มชุมพรโพสต์ว่าไม่ได้เซ็น ผมโทรหาชุมพรเลย เขาบอกว่าเขาลำบาก เขาเป็นสสเขต ชาวบ้านจะหาว่าเขาไปรับตังมาให้กลับข้าง ก็ด่าไปว่าจะบ้าหรือไง ไปทำแบบนี้มาเสียเครดิตเพื่อนทั้งกลุ่ม และต่อไปใครจะคบพวกคุณและไอ้สามชุมพร ผมก็ไม่ได้ว่าใคร ก็ไปแก้ตัวกันเอง แต่คนเขารู้ว่าใครเซ็นใครไม่เซ็น ถามว่าหนังสือนั้นส่งให้นายกหรือยัง คุณสุชาติบอกว่านางสาวพิชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะไปกับสสอีกสามคน ทราบว่ายื่นแล้ว ก็ยื่นไปแล้ว
อืม
สรุปคุณสุชาติบอกว่า คุณสุชาติบอกว่าเลขาขิงนี่แหละ
อืม
เพื่อนเล่าว่าเลขาขิงมาชวนว่าเฮ้ยพวกเราจับมือกันล้มพีรพันธุ์ดีกว่า
ล้มพีระพันธุ์เถอะอ่า
อ่าเราก็ไม่ได้เล่นด้วยอ่าแต่ก็มีทัศนคติกับขิงที่ไม่ได้เป็นมิตรกันเพราะบอกว่าไอ้ที่ตั้งทีมสุดซอยอ่ะพอไปสุดซอยแล้วมีคนไปตามเก็บ
อืม
คนที่ไปถูกตามเก็บเนี่ยเขาก็มาด่าสุชาติ
อืม
อ่าเขาบอกเดี๋ยววันหนึ่งก็จะมีเรื่องราวก็จะกระจ่าง แล้วก็แล้วก็ยืนยันว่า ยี่สิบเอ็ด คนที่เซ็นนั้นเนี่ยไม่มีปลอมเพราะถ่ายวิดีโอไว้
อืม
เซ็นจริง เซ็นจริงๆ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน เซ็นจริงๆ สามชุมพรก็เซ็น แล้วเมื่อสามชุมพรกลับคำสุชาติโทรไปคืนนั้นเลย แล้วเขาบอกว่าเขากลัวชาวบ้านด่า
เป็นสสเขตอ่ะ
อ่ากลัวชาวบ้านด่า
อ่า
แต่เซ็น
เป็น
อ่าและ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ชื่อนี้ก็ไปถึงมืออุ๊งอิ๊ง ก็มีสามชุมพรติดไปด้วย
อืม
ก็สรุปก็คือสามชุมพรไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ก็คือคุณอยู่ใน ยี่สิบเอ็ด นี้แหละ ที่ต้องการจะให้นายกรัฐมนตรีปรับครม.ในส่วนของรวมไทยสร้างชาติ ซึ่งมันทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้มันเป็นนวัตกรรมทางการเมืองใหม่จริงๆ
อืม
ที่คุณกรณ์พูดนะคะ
คุณกรณ์อ่าอ่า